Mia&RJ Family สวัสดีค่ะ วันนี้มีอะไรค่ะ
มีอามาหาไข่
มาไข่
มาหาไข่ใช่ไหม
น้องไม่อาจะมา วันนี้น้องไม่อาจะมา ทำกิจกรรมหาไข่ใน
น้องเมียมาหาไข่
สระน้ำเป่าลมนะคะ โอเคเรามาเก็บไข่กันเลย
นี่ไง
เอาได้ใส่เอาตะกร้าเดี๋ยว
เราเด็กนะเด็ก
นี่เอาไข่มาใส่ตรงนี้ไหมเนี่ยถ้าเกิดเก็บได้มาใส่มาใส่ตรงนี้
เนี่ยเอาไข่มาใส่ ได้แล้วแม่ได้แล้วหนึ่ง
หนูได้เลยสอง
เรามา แข่งกันนะคะใครได้เยอะกว่ากัน
แข่งกันลูกแข่งกัน แข่งกันครับ
นี่
อาเจเจอยังอาเจเจอยัง
มีอาจจะได้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นับด้วย
เจอแล้ว
มีกี่ฟองแล้ว
นี่ค่ะเราเก็บไข่ครบกันแล้วเอ๊ะเธอมาแย่งฉันไม่ได้นู่นของลูกบานูนนี่นะคะ นี่คือไข่ที่เราเก็บได้
แบ่งอาเจด้วย แบ่งอาเจด้วยอาเจไม่ได้สักใบเลย
เดี๋ยวเราจะมานับกันนะคะว่า
มันเตะหมดแล้วอ่ะเตะทำดีๆมันเตะแล้ว
แม่ กับน้องมิอาได้กี่ฟอง มิอานับไข่ก่อนนับไข่ที่หนูเก็บได้ก่อนว่ากี่ฟอง อันนี้ของคุณแม่นะคะ
หนึ่
นี่
ง
1 2
สอ งสา
3 4 5คุณแม่ได้5ฟองนะคะ
ม สี่
น้องมิอาได้กี่ฟองนับเร็ว
น้องแม่ได้กี่ฟองครับ น้องแม่ได้ไข่กี่ฟอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะ
แล้วน้องอาเจ
ได้5 ฟองเท่ากันนะคะ
น้องอาเจครับน้องอาเจได้กี่ฟอง
เราเสมอกันนะคะ
น้องอาเจ
นี่เดี๋ยวเรามาเล่น
ไหนป้าขอหนึ่งป้าขอหนึ่งป้าขอหนึ่ง
นู่นโยนไปตรงนู้น
ไหนป้าขอหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
อยู่ตรงไหน
มาหนูยอมด้วยหนูยอมด้วย
ให้เจเล่นด้วยดิให้เจ
โยนเลย
ไม่แตกแตกไหม <laughs> จะคว้างไปไหนลูก
หนุนกว้างไปที่กำแพงเนี่ย ใครถึงกำแพงคนนั้นชนะ โอ้ไม่ถึงต้องให้โดนกำแพงนะ
ให้เจ หมดย่างไหนป้าขอหนึ่งป้าขอหนึ่ง
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเตะก่อน
ป้าขอลูกหนึ่ง ป้าขอลูกหนึ่งได้ไหมคะ อ่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวใส่น้องเมียได้ไหม
ไป
เดี๋ยวใส่น้องเมียได้ไหม
ไป
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย
ดูอาเจดิ เจ นี่เมียหลบบ้างหน่อย
อุ้ยโดนหัวน้องแล้วลูกโดนหัวน้องแล้ว
เจยืน อาเจยืน เก่ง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 เดี๋ยวยืนก่อนเดี๋ยวยืน
<laughs>
น้องหายไป
เมียดูน้องเมียดูน้องเมียดูน้อง
มันยี่แม่มันยี่แล้ว
เดี๋ยวจะไม่สบายนะ เดี๋ยวจะไม่สบายนะจุ่มน้ำเยอะอะเจมุดหัว
เจ๊อย่าลูก
ไหนเมียนั่ง เมียนั่งเรือก่อนนั่งเรือก่อน น้องเมียครับนั่งเรือก่อนครับ
เรามาตามเดี๋ยวคุณแม่จะให้เมียฟังแม่นะเดี๋ยวแม่จะให้เมียหาลูกบอล สีเดี๋ยวแม่จะพูดเป็นภาษาอังกฤษโอเคไหมแล้วหนูก็ไป red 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 โอเค
เอาใส่มานี่เอาใส่มานี่เอาใส่ห่วงยางลูกเอาใส่ในห่วงยางค่ะ เอาลูกบอลที่หยิบ
ไหน red ไหน red อยู่ไหน red เอาใส่เลยใส่มาให้หมดทุกลูกเลยที่เป็นสี red
ไหนอะ เอามาเร็วเร็วเจอยังเจอยังเจอสักลูกยังน้องเจอยัง
1 2 3 4 5เร็ว6 7 8 9 9นี้9หน่อย9น้อย10โอเคต่อไป
ต่อไปสีอะไรต่อไปสีอะไร
pepper โอเค เริ่มเลย1 2 3 4 5 6 7
แต่คนนี้ทำอะไรเนี่ยคนนี้ทำอะไร
อ้าวเหลืออีกหนึ่งลูกนะคะต่อไป yellow
yellow สีอะไร yellow สีอะไรครับ
3 4 5 6 7เอาเร็วๆ8 8นี้ หน่อย9
หมดเวลาหมดเวลาแล้วโอ้ยเจช่วยใหญ่เลยอ่ะน้องเจช่วยใหญ่เลย
โอ้ยหยิบแล้วนะคะอีกหนึ่งลูกหนึ่งลูก ต่อไป
ต่อไปสีอะไร ต่อไปสีอะไรครับ ต่อไปสีอะไรจ๊ะ
orange
ต่อไปสีอะไรโอ้เต็มแล้วเต็ม ห่วงยางหมดแล้ว
green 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 green
สีเขียวค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 9 10โอ้ยสีกินไม่ทันนะคะต่อไป blue 1 2 3
อ้วนอ้วนครับ อ้วนเลยสนุกใหญ่เลยอ้วนอ่ะ
เก่งมากนะคะเจ๊ยา
เอาไม่มาบอกกันเลย
โอเค
บอก
น้องเมียทำภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ
เล่นบอกอะค่ะ
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมา
มันเจ๋งมันเจ๋ง
ต่อไปทำอะไรดี
บีบลูกโป่งนะ กันให้หมดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้เรามาเล่นเย็นนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เล่นใหม่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆจะไม่สบาย เอาเมียเร็ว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 
น้องอา
เจ๊บีบแล้ว เมียมานี่
แม่หนูทำเองอันนี้หนูทำเองไม่
เจ๊ลุกขึ้นนะเจ๊ไม่ลุกไม่ ให้น้องเล่นนะเจ๊บีบ บีบบีบเจ๊ สำหรับ
เมียบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเมียบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ พอดีวันนี้น้องไม่เอาเล่นเย็นนะคะ
เมียบ๊ายบายเพื่อนก่อนครับ
ไปอาบน้ำก่อนนะคะไปแบบเพื่อนก่อนเนี่ย
บ๊ายบายคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย